สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับอันสำเพ็งพาเพลินเด้อพ่อเห็ดระโงกอีกแล้ว
อย่าหัวอย่าหัว
เอา คุณพี่น้องเขาเจ้าพ่อกัน
ถ้าจะพากัน
เออ
มันอยู่ใกล้ๆกันหาอีกหมอ
เก็บได้แล้วกันปะเก็บดิ
เบิ้งเบิ้งสิพาไปเบิ้งพี่น้อง
อย่าหัว
พูดเห็นบ่
ใจแท้
เบิ้งเบิ้งพี่น้องพูดพูด
กินน้ำเนี่ย
พูดเห็นบ่พี่น้อง
สันมันก็จะหัวเดี๋ยว
ไป บาดเนี่ยไปเบิ้งหม่องไม้เบิ้งเบิ้งหม่องไม้อีกเบิ้งหม่องไม้อีกพี่น้อง
เล็กจะหันนั่งโซกันพากันกินมากกัน
มากันหลายคนเด้อมื้อนี้
มานำกันหลายคนพี่น้อง
เบ้ยสิเหยียบเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง นี่นี่พี่น้อง ดอกงามงามพี่น้อง พูด
ไปเสือไปพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
มันเสียงอยู่ป่าหญ้า
มาเว้ากัน มาหม่องซุมนุ่ม
มาซุ่มนุ่มกันปรึกษากันว่าสิไปทางใดพอยืนเฝ้าเฮ็ดอยู่พี่น้อง
เอ้ย มาปรึกษากัน มาปรึกษากันมาปรึกษาหม่องเห็ดเกิดพี่น้องเอ้ยมาขอเห็ดผู้ละหมู่สองหมู่
เกือบบ่เอิ้นกันมาตัวนี่ ยัง
พี่น้อง
นี่พี่น้อง ไป
เจ้าสาวก็เป็นเฮีย การไม่ทายลูกบ้าน เยี่ยมเอาลูกเดียวบ้านทายสีบ้านหัน
ไป มามาสิ พี่หมองนึงพี่น้อง รักเอาแล้วพี่น้อง หมาเอ้ยรักกับของกู
ของมึงวะ
เออ รักกับของกูเสยไหม
ไอ้เกียร์เอาแต่ไหม เร็ว
รักกับของกูเสยมั้งเดินรู้เหรอ
ไอ้เกียร์เอาแต่ไหม
เอาโลดเอาโลดเอาโลดวะ
เอา เอาอีห่าเลยไหม
เอาโลด
เอาโลด
เอาแต่แม่
หมูเขากลายไปได้หลายคนมาเอาแม่เจ้าของมาพอนี่กูพอเอาเอาทำแม่อีห่ามึง
เอาเอาเอา
เอายาดาไหม
อย่าด่าแม่นั่น
เอาพูดว่าสุภาพดิ
ออกอากาศดิเนี่ย
ปันกันพี่น้องปันกันเอาไป
ไปมาเนี่ย นี่พี่น้องแย่งกันได้ซ้ำนี่แหละมึงนึงเนี่ยอยู่กันเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ที่นี่เต็มตาแล้ว
ก็พอเฮ็ด
เนี่ยเนี่ยพี่น้อง เบิ้งนี่เห็นบ่ คุณเห็นบ่ ไปไปหาต่อพี่น้อง
อืม
เด้อพี่น้องพ่ออีกแล้วแต่ว่าพ่อดอกบาน
จะไปว่าหันเจ้าพ่อบ่
บ่ว่าท่านพ่อ พ่อดอกบาน
เออ
บ่มันบานคือยังเหมือนคนไทยเด้ บ่มัน
นี่เด้
บานคือยังตะกล้องนี่
นี่เด้นี่หยังนี่
ใส่ใส่เบิ่งดู มีไข่มันบ่เฮ้ยไข่มันตัวนั้น
นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง ไข่เปีย
ไข่แปะๆมัน
อันถืออันไม้ทับไว้
งามใหม่มันทับไว้
เนี่ย จนบานขึ้นนึงเทิง
ไปไปต่อ เนี่ยพี่น้องพ่ออีกแล้วพี่น้อง ยางน้ำกลนเพิ่นเด้เนี่ย ยางน้ำกลนเพิ่น แต่ผู้เพิ่นยางออกก่อนบ่เห็น เอา เพีย พี่น้อง เพีย ไปพี่น้อง อุ้ยเห็นอีกดอกนึงพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเอากันพี่น้อง ไปบัดนี้ เนี่ยพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง ยังเป็นไข่อยู่เลย เนี่ยพี่น้อง
หมู่เพิ่นกาย
อืมหมูเพื่อนย่างไก่แล้ว
เพิ่นบ่โชคดีคือเฮา
อืม
เพิ่น
นานพี่น้อง
อืม
เห็ดระโงกเหลือง เพื่อน กำลังงามพี่น้อง มีไข่มันอีกบ่
พี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว พูนพี่น้อง ไปลบอยู่ก้อนหินดิเพิ่นเนี่ย
ดอกไงไงพี่น้องเห็ดระโงกเหลือง ได้สามดอก
ใช่พี่น้อง ไป
เห็นบ่พี่น้อง โอเคป่ะ
โอ้พี่น้อง
เห็นหยัง
ว่าแม่นใครเห็ดละโงกเนอะพี่น้อง มามามา
ไข่อีหยัง
ไป
ไข่อีหยัง
ไปจับบังดู
ไข่อีหยัง ไข่อีหยังพี่น้องขึ้นมาอยู่จั่งซี้
ไข่บ่ เอาไข่หยังเนี่ยคือมาอยู่จังซี่บ่แม่นไข่ไก่บ่ ฮะ
ว่า
ไข่หยังพี่น้อง ใส่ขอบบังดู
ไข่อีหยัง
เฮ้ยไข่ไก่
ไข่ปลาบ่เฮ้ยขึ้นมาอยู่จั่งซี้
จักแล้ว เบิ่งพี่น้อง เคาะ
คอแตกเลยบ่
เออคอแตกให้เบิ่งดู มันไข่เก่าแล้ว เอาไข่อีหลี
มันคือทำลาย
ไข่อีหลีพี่น้อง แต่ว่ามีอยู่ไข่เดียวดิพี่น้อง
มันเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว
มันเน่าแล้วพี่น้อง ไข่ไหน
อุ้ยบัดนี้
ครับ เอาไปหาเห็ดต่อพี่น้อง คุณพี่น้องทีมงานหาเห็ด
เฮ็ดบ่นี่แม่
ทีมงานหาเห็ดเพิ่นนักสะดำล่าเห็ดมีแต่นักสะดำล่าเห็ดนี่พี่น้อง คุณ เขาเจ้ากำลังได้เห็ด
ตามเฮาก็ได้
ได้ผู้ละเต็มตาอยู่
กลัวตามมาเพื่อมึงอยู่ดิล่ะ ไปพี่น้องไป
ไปพี่น้อง นี่พี่น้องพ่อเห็ดอีกแล้วครับพี่น้อง เอาเห็ดกันเด้อมาเด้อมาหาเอาเห็ดน้ำกันพี่น้อง เห็ดละโงก แต่ว่าพ่อดอกเดียวพี่น้อง หาหมูว่าท่านได้ เดี๋ยวหาหมูกันพี่น้อง บ่เห็นพี่น้อง ไปไปต่อ เว้ยได้เห็ดเพิงพี่น้อง ได้เห็ดเพิงครับเห็ดเพิงเห็ดเพิงเอาหาก่อนเลย เนี่ยพี่น้องเห็ดเพิง ดอกงามบ่พี่น้อง ไปไปนี่เฮา คุณพี่น้อง พออีกแล้วครับพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปุ่นปุ่นจักดอกจักดอก
หลายอยู่จุ่มกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกพี่น้อง
หกหก
หกพี่น้อง หกดอกจุ่มกันอยู่ ปานขีดทูดสู้ขวนพุ่นละ
หมูไปไปพ่อมูหัน เขาบ่เคยพ่อดอกบานเขาได้แต่ดอกจุ่ม เขาละเขาเจ้าละเอิ้นนั่นสาวบุญเพ่งไปเบิง ซ้ำซ้ำเอิ้นสาวบุญเพ่งไปเอาดอกจุ่มเนาะ บ่เคยพ่อเฮ็ดละโงกดอกบานรู้จักว่าเฮ็ดกินเฮ็ด บ่กิน
ทีมงานมานำกันนะครับ
อ่ะพี่น้อง
โอ้ดอกงามดอกงาม โชคดีโชคดี
มันกำลังขึ้น
อืมกำลังเกิด ไข่งามๆเลย โอ้
โดดหนีล่ะพี่น้อง เฮ็ดผู้ขาโดดหนีล่ะบัด มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำกัน เห็ดพ่วมออก นี่แต่ดอกงามๆเจ้าของก็มีพี่น้องเอ้ย แบ่งกันไปกิน
ไป
พุ่นน่ะ ทายเพิ่นเบิ่งแหน่
พี่น้อง ไป ไปไปต่อเนาะพี่น้องเนาะไป เบิ่งพี่น้อง มองแตกๆนะพี่น้องพี่น้องว่ามันเห็ดบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองให้สาวบุญเพ็ง แคะเบิ่ง
จักแม่นบ่แม่นพี่น้อง
ลองเบิ่งลองแคะเบิ่ง
คิดว่ามัน คิดว่ามันแม่นแต่ว่าโอ้ยแม่น
นั่นแม่นอีหลีพี่น้อง ไข่มันตัวพี่น้องนั่นเห็นบ่
มันอยู่ใกล้กัน มันอยู่ใกล้กันพี่น้อง
อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกพอดี
อืม ไปพี่น้องไป
สาวบุญเพ่งดอก
ครับผม งวดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง เนี่ย ได้เฮ็ดกัน
มากันหลายๆคนได้ผู้ละเกียง
นี่แกงใหญ่ๆอยู่ดอก
อย่าไปเร็ว อันนี้ของตาของสาวบุญเพ่งดอกกับกับพ่อใหญ่เพิ่น ได้แกงอยู่ดอกพี่น้องหมู่เพิ่นมานอนเฝ้าเอา ได้บ่ได้ได้ได้ผู้ละแกง นี่ละมื้อนี้
ก็ขอฝากไว้นะพี่น้องกับสำเพ็งพาเพลินเด้อกดติดตามกดแชร์ให้เนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ละผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ให้มีความสุขความเจริญเด้อถึกรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
หลายๆใบสาธุ สวัสดีครับ
หวัดดี หวัดดีจ้า ไปบอก